ครับพี่มีเทคนิคจังใดนะครับให้วัวน้อยของพี่รอดมาเป็นใหญ่จังซี่
ก็ให้นมเช้าแลงครับ
นม
ครับผมป้อนนมเช้าแลงอยู่เดือนหนึ่งครับผม
อ๋อ นมชงแบบใดพี่ซื้อมานี่
เป็นนมผงครับผม
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมกับผมครับช่องมีตังฟาร์มครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งอันฟาร์ม วัวเนื้อครับแต่เอาวัวนมมาขุนเป็นเนื้อนะครับว่าเบิ่งเทคนิคนะครับเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยว่าสิเลี้ยงแบบใดให้มันรอดครับเดี๋ยวมาเบิ่งเทคนิคการเลี้ยงวัวนมตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนขุนให้ออกขายครับว่าเลี้ยงแบบใดเอามาตั้งแต่น้อยแบบใดให้มันรอดนะครับแล้วก็ เพิ่นขายไปแล้วเป็นลักษณะแบบใดราคาเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวมาบอกกับเจ้าของฟาร์มครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมชื่อนัทครับผม
ครับ ซื้อนัด
อยู่บ้านโนนน้อยตำบลโคกกลางอำเภออุทุมพรพิสัยครับผม
โอ้ อยู่โซนพิสัยนะครับนี่มาเบิ่งงัวนมเป็นวัวเนื้อนะพี่เนาะ
ครับผม
อันซื้อมาตั้งแต่ประมาณจักเดือนครับพี่
ประมาณ2 เดือนครับบ่ทันได้หย่านมครับ
โอ้อันสอบถามเทคนิคนะครับเทคนิคการเลี้ยงงัวน้อยเนาะงัวน้อยให้มันรอดผู้ลางคนเขาซื้อมาแต่น้อยๆจังซี่มันตายเนาะ
ครับผม
ครับพี่มีเทคนิคจังใดนะครับให้วัวน้อยของพี่รอดมาเป็นใหญ่จังซี่
ก็ให้นมเช้าแลงครับ
นม
ครับผมป้อนนมเช้าแลงอยู่เดือนหนึ่งครับผม
อ๋อ นมชงแบบใดพี่ซื้อมานี่
เป็นนมผงครับผมนมผงสำหรับให้ป้อนลูกงัวนะครับ
อืมนมชงสำหรับป้อนลูกงัวซื้ออยู่นี่อันร้านเกษตรเฮานี่มัน
แม่นครับแถวบ้านเราก็มีขายครับ
อ๋อก็ป้อนเช้าแลงเช้าแลงเลย
ครับผมแล้วก็กินนมใกล้สิหมดก็เอาอาหารมาโรยหัดให้กินอาหารไปนำครับผม
อ๋อ
ประมาณเดือนหนึ่งก็ค่อยหยุดนมให้กินอาหารอย่างเดียว
อ๋อคือเฮาเอามานี่เฮาต้องป้อนนมเช้าแลงก่อน
แม่นครับผม
แล้วก็โรยอาหารให้มันกินนำ
แม่นครับ
ครับเดี๋ยว
ทั้งกินอาหารไปนำครับ
อาหารกินอาหารไปนำเดี๋ยวเฮาจะ เดี๋ยวเว้านี่แล้วเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งอาหารเนาะว่าอาหารเป็นแบบใดนะครับ
ครับผม
ให้กินอาหารไปนำพอประมาณเดือนหนึ่งเฮาก็ ดึงนมออกเลยบ่พี่
ค่อยๆลดนมลงเรื่อยๆครับผม
อ๋อค่อยๆค่อยๆขยับลงเรื่อยๆ
ครับผม
บ่ได้หักดิบเนาะ
บ่ครับให้แล้วก็ให้หญ้า อาหารก็เสริมไปหน่อยหนึ่งครับผมส่วนหลายจะเป็นหญ้าก่อนช่วงแรกๆที่ว่าเอามานะครับ
อื
หญ้ากับเฟืองใส่รางไว้ให้มัน
ม ใส่รางให้มัน
ครับผม
นะครับนี่รางคอกก็เป็นคอกง่ายๆนะครับ
ครับผมเก็บง่ายๆครับ
เฮ็ดง่ายๆครับ นี่เป็นคอกง่ายๆ ซื้อมาประมาณโตจักบาทพี่
โตละ4,500 5,000รวมส่งอะครับ
โอ้ 4-5,000 5,000ต้นโลอันต้นทุนลูกงัวบ่สูงนะครับ
ครับผม
นะเอาอัน ถามซื้อมาแต่ทางใดนี่งัวนมนี่ครับ
ตัวนี้ผมซื้อมาแต่ทางโคราชครับแถวปากช่องครับผม
อ๋อ เป็นตัวผู้ทั้งเบิดนะครับเนาะ
เป็นตัวผู้ทั้งหมดครับผม
เป็นตัวผู้ทั้งเบิดสั่งมา คือสั่งโทรจองทางอันนั้นเลยบ่พี่
แม่นครับโทรไอ้ ตามไอ้
ตามข้อ
Facebook ครับตามฟาร์มเขาครับ
อ๋อ ตามฟาร์มเขาที่มีตัวผู้
แม่นครับมีคนหามาส่งอยู่
อืม
เขาหาส่งไอ้พวกคอกวัวขุนนะครับ
ครับส่งฮอดหม้องเลย
แม่นครับผม
ส่งฮอดหม้องเลยครับนี่ มาก็กินนอนจังซี่เลย
ครับผมกินอิ่มแล้วก็นอน
อะ อ่ะ เริ่มเลี้ยงตัวนี้จักปีแล้วครับนี่ที่นอนเทแลนด์อยู่นี่
ตัวนี้บ่ทันถึงปีครับผมนี่
อืม
ผมเอามานี่เอามาว่าไง ปลายเดือนมกรานี่มั้งครับ
อืมยังบ่ทันได้ถึงปี
นี่ครับครบปีนี่กับปีใหม่ก็นี่จะปีนึงพอดีครับ
เนี่ยเบิ่งนอน ครบเป็นไปปีหนึ่งพอดี
ครับผม
ถือว่าตัวใหญ่นะครับ คือจังใดเนาะพี่เห็นคนอื่นเขาเลี้ยงแบบก็นี่อย่างชาโลเล่พวกบราห์มันขุนหน้าของพี่นี่มาแหวกแนวครับเป็นวัวนมขุน
เอ้
ตั้งแต่ที่แรกคือจังใดเนาะสิได้เฮ็ดจังซี่
ทุนมันหน่อยผมว่าสิเลี้ยงชาโลเล่มันซื้อชาโลเล่ได้อยู่เงินแสนกว่าบาทซื้อชาโลเล่อยู่ได้อยู่3ตัว
อืม
ผมเลยว่าเอาลองเอาวัวนมมาเลี้ยงเบิ่งว่าราคามันถูกว่ามันสิรอดบ่ก็
ครับ
มีรอดมาแหน่ตายแหน่ก็เรื่องปกติครับผม
ครับ อ๋อก็คือถ้าเฮาเล่นสูตรนั้นก็คือแพง
แม่นแล้วมันแพงครับซื้อได้บ่จักโต
ครับ
ก็เลยเอางัวนมมาแสนกว่าบาทซื้อได้อยู่15 16ตัว16ตัว
16ตัว
ครับผม
อ๋ออันนี้ก็ออกไปแล้วเนาะนี่
ครับผมขายไปละ3
ขายไปสาม
นี่เหลืออยู่9 ตายไป3 3 ใน 4
นี่ ตายไปสามนี่
เอาแต่น้อย
เอานี่ก็คือเป็นปัญหาแรกที่เฮาพ้อตัวน้อยนะพี่
แม่นครับ
อ๋อ ตายไปสาม
ท้องเสีย บ่รู้เกิดสาเหตุจากหยัง
อ๋อ ก็คือเสียไปสามสูญเสียไปสาม
ครับผม
แล้วก็รอดมา
ครับผม
ถ้าชุดนี้ออกก็ เข้ามาใหม่อีกบ่พี่สิกะว่า
ชุดนี้ก็ จะเอาออก ไล่ทยอยออกให้หมดก่อนตอนนี้เราจะไปได้อยู่4 5 6ตัวของเนี่ยจะไปก่อน
อ๋อตัวนี้สิไปก่อน
ครับผมแล้วตัวนี้เราจะตามไปที่หลังว่ายังบ่ได้ใหญ่เต็มที่อยู่
อ๋อต้องผลยังไม่เต็มที่
เพราะมันมางัวมันขะใส่กันมาบ่ได้มาใส่เดียวกันครับ
อืม
ใส่น้อยใส่ใหญ่ขะกันมา
ขากันมา
ครับผมราคาก็เฉลี่ยรวมใส่กัน
อ๋อ เฉลี่ยรวมใส่กันก็มาลงให้เฮาเลย
แม่นครับเราก็มาแยกเอาตัวน้อยตัวใหญ่
มาแยกเลี้ยงเป็น
จัดแยกเอาของน้อยของใหญ่ตัวไหนมันใหญ่ก็เอาไว้แต่ตัวใหญ่ตัวน้อยไว้ตัวน้อย
ตัวใด อืมคัดใส่ต่างหาก
ครับผม
นะครับ การขุนนี่พอมันใหญ่แล้วนี่ขุนยากบ่พี่อันงัวนมนี่ให้กินจั่งใดกินหญ้ากินเฟืองกินอาหารแบบใดนี่
ก็ให้อาหารเช้าแล้วก็เอาเฟืองใส่ไว้ ให้อาหารยามแลงอีกรอบหนึงก็เอาเฟืองใส่ไว้ครับกินอาหารหมดแล้วก็เอาเฟืองใส่รางไว้ให้มัน
โอ้ใส่จั่งซี้เลย
ครับผม
อืม
กินอิ่มแล้วก็ไปนอนหิวก็ลุกมากินเองครับ แต่ว่าน้ำนี่ก็ บ่ให้ขาดละใส่ไว้ให้เต็มตลอดเติมก็เบิดแล้วก็บ่ได้เติมอยู่
น้ำ โอ้น้ำ
กินน้ำหลาย
พูนน้ำข้างหลัง
ครับผม
เบิดแล้วท่านเติมโอ้ก็ขุนง่ายเด้อเนาะบ่ได้ยาก
คือกันกับขุนชาโลเล่นั่นแหละครับแต่ว่ามัน
อืม
ลางคนก็ว่ามัน เลี้ยงยาก มันก็บ่ต่างกันดอกครับพวกขุนพวกชาโลเล่พวกว่ามัน
ครับ
ก็กินอาหารเช้าแลงส่ำกัน แต่วันนี้อยากจะ ใหญ่สากว่าชาโรเลนะจังน้อยอยู่
อืม ของเขาสิใหญ่สากว่าจักหน่อยแต่ว่าก็ลักษณะขุนก็คล้ายๆกันเนาะบ่ได้ต่างบ่ได้ต่างกันอยู่เนาะพี่
ครับผม คล้ายๆกันครับ บ่ต่างกัน
บ่ต่าง
นอนบ่ลุก
นอนบ่ลุก
บ่ลุกให้เบิ่ง
บ่ลุก
ใหญ่อยู่ตอนแรกว่าสิบ่ใหญ่ซ้ำละ
ตลาดเป็นจั่งใดพี่ตอนที่ผ่านมา
ตลาด
ของพี่ครับ
ผมก็ว่า เขารับซื้อมันก็ราคาก็โอเคอยู่นะครับ75 80แล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วง
ครับผม ยังยืนอยู่75 บาทนี่นะ
อืมก็คือมีหม้องไปอยู่แล้ว
ครับผมมีคนมารับประจำอยู่แล้ว
ขอ ครับขอแต่มีงัวออกก็พอ
แม่นครับ
ครับแต่มีงัว
ใหญ่บ่ทัน
มันใหญ่บ่ทัน
ครับผม
ขอแต่มีงัวออกนะครับเป็นแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีทุนซื้องัวหน่อย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแต่ว่า ก็ซื้อมาแต่น้อยก็อยาก ยาวแหน่จักหน่อยแต่ว่าทุนน้อยก็
แม่นครับ เอาให้ดีก็เอาตัวยานมมาเลี้ยงเลยก็ได้มันจัง ใหญ่เร็วจักหน่อยประหยัดเวลาขึ้นมา
ครับบ่ต้องอันมากรอกนมเนาะพี่
แม่นผมบ่ต้องมากรอกนมว่าบางคนกรอก ชงนมบ่เป็นอีก
แม่นอยู่
กิน
ชงนมบ่เป็นนู่นนี่นั่นบ่เป็นบ่ทันอีกเอาบ่ทัน
ครับผมเดี๋ยวนม วัวท้องเสียอีก
ครับ
เกิดการตายอีก ยากใจหดใจออก
อืม
ขาดทุนก็มี
งัวน้อยเนาะพี่เนาะ
ครับผมหน่อย
เอา บ่ทันได้หย่านมมาก็ชงนมบ่เป็นแต่เบิ่งเขาเอิ้นอิหยังเบิ่งบ่เป็นขี้หลอกท้องเสีย
แม่นครับ แม่นครับ
จั่งซี้เอาบ่ทันใจออก
ครับ
ถ้าแนะนำก็คือเอายานมมาเลยเนาะครับ
แม่นครับเอามากะ กินอาหารแรกๆเปลี่ยนอาหารใหม่ก็สิมีท้องเสียเนี่ยก็ ซื้อยาผงอะมาละลายใส่น้ำให้มันกิน
อ๋ออืม
ยาฆ่าเชื้อในลำไส้ของคนน่ะ
ครับ
ละลายใส่น้ำให้กิน
ใส่กิน
ครับผมละลายใส่น้ำไปเลย
อ๋อมันก็กินซอยได้อยู่
ซอยได้อยู่ครับ
เนี่ย
พวกกล้วยพวกหยังกล้วยสุกเลย
อ๋อไปสุกนำ
ครับผม
ซอยให้มันได้อยู่ตัวนี้เอาไว้มันย่างบ่พี่
ไว้ ย่างเรียนยามแลงเรียนไว้หยอกกัน
อืม โอ้มีหม้องนี้พร้อม เอาไว้ย่าง ครับเอาไว้ให้ย่างเด็ดนะครับ
ไม่ใช่ไรมันลุกไปเบิ่ง
มันยอมลุก
มันบ่ลุกแล้วมันกินอิ่มเลย
มันอิ่มมันกินที่อิ่มแห้ง กินอิ่มแห้งครับ โอ้ขิงว่าหลายๆเต็มที่เลยเป็นปีเนาะอยู่นี่
เอ้ยลุก มือ
ลูกเบิงลูกเบิง
อิ่มบ่อยากลุกเลย
อิ่มแล้วเด้กินอิ่ม โอ้ใหญ่อยู่นี่
โอ้ รุ่นพุ่นละ
เต็ม
ซ้ำชาบุรีพุ่นละนี่
ครับ อันตันเลย โอ้ ทุ่มนี่วันนี้สิออกได้ คอกนี้แล้วพี่เนาะ
แล้วก็ เอาของให้เพิ่น มาเลือกเอาแล้วเพิ่นผู้ซื้อ
ครับ
ก็น่าจะออกได้อยู่3-4ตัวเนี่ยจะไปได้
ตัวใหญ่ๆทั้งนี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็เริ่มเต็มแล้วล่ะดากเริ่มออกแล้ว น่าจะได้อยู่300กว่าโลอยู่
เต็มแล้ว ครับ หัวนมขุนหัวนมขุน ครับ
ขี่หลายครับ
โอ้หลายแฮงครับเพราะมันเป็นปีเนาะ
มันเป็นธรรมดาครับคอกวัวนมมันจะเป็นนี่สิล่ะวัวนมเป็นทุกคอก
อืม หลายคักนะครับเนี่ย
มันมีหลุดไปอยู่หุ่นตัวหนึงตัวใหญ่หลุดไปขอหุ่นจะมันหลุดไปยังไงวะ
นี่บ่ครับ
หุ่นละตัวนอนอยู่หุ่นมั้งตัวใหญ่
อ๋อนี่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 
มีใหญ่อยู่ตัวหนึงขอหนึ่ง
ยังไง ยังมันขึ้นกับเปิดแต่ไฟไล่แมลงอย่างเดียวพี่
แม่นครับเปิดไฟไล่แมลงไว้
อย่างเดียวเนาะ
ติดโซลาร์เซลล์ไว้รอบ
อืม กินอิ่มแล้วก็นอนอยู่จั่งซี้
ๆครับผม
เออบ่ได้ยากเลยเนาะ
ว่าบ่ได้เลี้ยงยากหรอกครับ
เนาะ
ก็ยังงัวทั่วไปนั่นล่ะ ก็ยังงัวคนทั่วไปครับ
ครับ นี่
แต่ว่าคนละสายพันธุ์ซื่อ
พี่เฮ็ดงานประจำนำเนาะ
แม่นครับ
แบ่งเวลาจั่งใดนี่มาเบิ่งงัวเจ้าของนี่
ก็ซื้อไว้ให้ผู้เฒ่าเลี้ยงท่าครับผมให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงท่า
อืม ครับ อันลางานมาเบิ่งบ่พี่เรื่องใดครับ
มีเวลาก็ลางานมาเบิ่งแหน่ลงมาเบิ่งเรื่อยล่ะครับ
อืม ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเบิ่งซอย
ครับผมผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงท่า
เลี้ยงท่านะครับ โอ้นี่ ผู้ใดมีผู้เฒ่าอยู่เรือนเลี้ยงท่า สุดยอดเลยนะครับนี่เพราะว่า เรามีงานประจำอยู่แล้วนะครับผู้ลางคนโอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้ออยากเลี้ยงนะครับครับมีผู้เฒ่าอยู่เรือนเพิ่นสนับสนุนนี่แจ๋วเลยครับจั่งซี้ล่ะครับ
ครับผมต้นทุนดี
บ่ว่า สิเป็นเลี้ยงงัวธรรมดาหรือเลี้ยงงัวเนื้อนะครับก็ ดีคือกัน นะครับ โอ้ยพู้นย่าง
ของเละ
คอก คอกช่วงนี้ คอกเละเดี๋ยวออกเบิดนี่ก็สิเอาขี้ออกแล้วพี่
แม่นครับเอาให้เอาออกเบิดก่อนจะเคลียร์ของไหม
เคลียร์คอก
ว่าจะเทพื้นอยู่
อ๋อ
เทขอบปูน
ต่อไปก็เอาซุมนี้ออกก็สิเคลียร์ขอกปูน
ครับผมมันสิทำความสะอาดง่ายฮะ
อืมแม่นครับ ทำความสะอาดใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งอันอาหารเพิ่นนะครับ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งอาหารนะครับที่พี่เราให้กิน นี่ตัวนี้เลยพี่
304
304
ก้าวหน้า
เกาหน้าให้กินตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่น้อยเลยพี่
แม่นครับให้กินตั้งแต่แรกแต่น้อยเลยครับกินแต่ช่วงแรก
สำหรับ อายุ 6 เดือนขึ้นไปนี่อันนี้เอามาให้กินเลย
แม่นครับ
โอ้
ให้กิน
เบอร์เดียวจบ
เบอร์เดียวจบเลยครับ
นี่ครับ
เป็นอาหารเม็ด
อาหารเม็ด นะครับ ยี่ห้อใดก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับผม
<laughs> ยี่ห้อใดก็ได้แต่นี่เราซื้อมันใกล้บ้านเฮาเนาะ
มันอยู่ไกลบ้านครับหาง่าย
หาง่ายนะครับ6 เดือน
กินยา
โอ้เพิ่นให้ยาแล้ว
ครับผม
ตาเพิ่นให้ยาแล้วต้องเพิ่น นะครับ เอาพี่อนาคตฟาร์มพี่สิไปทางใดน้องงัวนมเนื้อนี่ครับ
ก็คิดว่าสิเลี้ยงต่ออยู่ครับผม
อ๋อสิสุดนี้ออกก็สิเอา
เอาชุดใหม่มาต่อ
ลาดพูนแล้วก็ชุดใหม่สิมาลงต่อ
แม่นครับผม
อ๋อ
ให้เฮ็ดคอกให้มันดีกว่านี้ก่อนนี่ชุดแรกชุดทดลอง
ครับ อ๋อ
บ่ทันฐานเฮ็ดคอกดีปานใด
ครับอันนี้
เอาลองไปก่อน
รอมึงก่อนทีนี้ก็พอฮู้ว่าเอามาแล้วงัวน้อย ฮู้แล้วว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่เนาะเพราะว่ามีประสบการณ์แล้ว
ครับผม
อนาคตต่อไปก็สิ ที่ปรับปรุงเพิ่ม
แม่นครับผม
นะครับก็สินมเนื้อคือเก่า
ครับผม
นมเนื้อคือเก่าพี่จะฝากอีกหยังบ่ครับสำหรับคนที่อยากสนใจอยากเลี้ยงวัวงัวนมเนื้อเนี่ยครับ
วัวนมเนื้อ
ที่ผ่านมานะครับที่พี่
ผ่านมากอะถ้าสิเลี้ยงอีหลีก็คือให้เอาตัวที่หย่านมแล้ว
ครับ
ประมาณ5 เดือน6 เดือนขึ้นไปนี่มันจะเลี้ยงง่ายมันจะใหญ่เร็ว
ครับ
เราบ่ต้องเสียเวลาป้อนนมครับผมราคามันก็บ่ได้หนีกันหลายกับตัวเอามาป้อนนะ
อ๋อ อืม ครับ
ก็ต่างกันอยู่ตัวละ2,000 3,000นี่แหละ
อืม
แล้วก็จะใหญ่เร็วประหยัดเวลาในการเลี้ยงครับผม
ครับเนาะ
มาเลี้ยงเต็มที่ก็อยู่ประมาณ7-8 เดือนก็น่าจะได้ขายถ้าเอารุ่นหย่านมมานะ
ครับโอ้
ตอนนี้ผมเลี้ยงมาก็เกือบปีปีหนึ่งพอดีแล้วไปมกรานี่ก็ปีหนึ่ง
แม่นคันผ่านเดือนนี้ก็ปีหนึ่งพอดีจนเหาะ
แม่นครับ
ผ่านเดือนนี้เดือนหน้าก็ปีหนึ่งพอดี
ครับผม
ตอนช่วงนี้ก็ กำลังสิเริ่มออกขายแล้วนะครับ
ครับผม
เก็บผลผลิต
เริ่มจะได้ขายแล้วล่ะ
ขายเลยขายไปแล้วแต่ท่านเบิด
ครับผม ขายแล้วเท่านั้นเบิดขายม่วนใหญ่ไปก่อน
<laughs> ท่านเบิด ครับ โอ้นะครับนี่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่นัทหลายๆเด้อที่ให้โอกาสเข้ามาชมฟาร์มนะครับอยู่ในบ้าน
ครับผม บ้านโนนน้อยตำบลโคกราม
โนนน้อยตำบลโคกรามอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับครับนี่ขอบคุณพี่หลายๆครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ